ทำไมหมูต่างประเทศนะครับถึงราคาถูกกว่าประเทศไทยนะครับ แล้วทำไมการนำเข้ามาในประเทศถึงมีปัญหานะครับ ในเมื่อได้ของที่ถูกกว่าผู้บริโภคก็สามารถซื้อเนื้อหมูที่ถูกกว่าทำไมถึงไม่ให้นำเข้ามานะครับ โอเค ขอตอบอย่างนี้นะครับ อันแรกนะครับ ต่างประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับ หรือว่าอเมริกาเนี่ยประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ย เขาไม่กินเครื่องใน การไม่กินเครื่องในหมายถึงว่าการการเลี้ยงหมูมันหนึ่งตัวเนี่ยมันจะต้องมีแน่นอนใช่ไหม คือมีมีเนื้อแดงเนื้อสันนู่นนี่นั่น แต่ก็จะมีเศษเหลือก็คือเครื่องในอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่กินเครื่องในหมายถึงว่ามูลค่าของที่ในประเทศเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เขาไปทำก็คือไปทำเนื้อบดนู่นนี่นั่น แต่ว่าในเมื่อเอามาขายในในประเทศไทยหรือฝั่งตะวันออกอย่างฝั่งเอเชียเนี่ยเขากินเครื่องใน มันก็เลยมีมูลค่าไงครับ อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งเนาะโอเค เหตุผลต่อมาคือเขาเลี้ยงเยอะเลี้ยงเยอะมากๆนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนตัวพื้นที่เขาเขาก็เยอะนะครับเขาก็เลยได้ปริมาณในการเลี้ยงต่อรอบที่มากกว่า ต่อมาคืออาหาร อาหารสัตว์เขาถูกกว่าเขาปลูกข้าวสาลีได้มากมากมากกว่านะครับ ก็เลยเป็นทั้งหมดว่าทำไมเนื้อหมูของประเทศต่างประเทศถึงถูกกว่าประเทศไทย และคำถามต่อมาว่าถ้านำเข้าหมูมาในประเทศนะครับ คนไทยกินหมูต่างประเทศแล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งหมูต่างประเทศนั้นนะครับมีการใส่สารเร่งเนื้อแดงนะครับ ก็คือเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งนะครับ แต่ประเทศไทยมีกฎหมายห้ามไว้ก็คือห้ามไม่ให้ หมูนะครับมีการปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงมาขายในประเทศ แล้วจะมีผลกระทบต่อผู้ผู้บริโภคในเรื่องของสุขภาพ ข้อสองนะครับ <coughs> ถ้านำเข้ามานะครับ อุตสาหกรรมเลี้ยงหมูในประเทศก็จะล่มสลายนะครับ ต่อไปก็จะไม่มี โรงเลี้ยงหมู ต่อไปก็จะไม่มีเกษตรกรเลี้ยงหมู ต่อมานะครับ ผลกระทบต่อมาคืออะไร อาหารสัตว์ที่ที่เอามาให้หมูกินมีอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์คนปลูกเยอะไหมเยอะเป็นแสนครอบครัวนะครับสอง ปลายข้าวอ่าปลายปลายข้าวก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการ ปลูกข้าวถูกไหมมันก็จะมีส่วนที่เหลืออยู่ก็คือปลายข้าวปลายข้าวก็มาผสมเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ ต่อมามันสำปะหลังต่างๆต่างๆที่ที่ที่เลี้ยงขึ้นมาปลูกขึ้นมา ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เอามาเป็นอาหารสัตว์ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ขายไม่เลี้ยงในประเทศนำเข้าหมดเลยนะเงินทองทั้งหมดเราก็ออกไปซื้อของต่างประเทศเข้ามา เกษตรกรก็จะไม่มีงานทำเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรก็จะไม่มีงานทำเกษตรกรชาวไร่ก็ไม่มีงานทำก็จะไม่มีเศรษฐกิจหมุนเวียนอ่ะโอเค ต่อมานะครับ ถ้าเรา เกิดสภาวะสงคราม ตอนนี้เกิดสภาวะสงครามใช่ไหมโอเค ข้าวต่างๆนะครับ อาหารต่างๆขาดแคลนเขาไม่นำส่งเข้ามาประเทศไทยก็จะขาดแคลนนี่ก็คือเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร ก็ลองวัดกันนะครับ ลองชั่งกันดูนะครับว่าเลือกแบบไหนนะครับเอ่อคอมเมนต์